ปกติน้องก็มาหาอาหารปกติเลยพี่แต่ว่าเหมือนกับว่าไม่มีอาหารให้น้องกินเพราะว่าเรายังแบบปกติหลังครัวเราจะชอบทิ้งเศษอาหารลงท่อ
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะมันไม่ได้ทิ้งลงท่อพี่ว่าเรายังไม่ได้ทำอาหารกันแต่ว่าถ้วยชามอ่ะมันมีเศษอาหารอยู่น้องก็เลยขึ้นมาฟานหาเศษอาหารในกะละมัง
ค่ะ อ๋อ
<chuckles> เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีที่เขาหาให้กินนะจ๊ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะน้องขึ้นมาก็เลยมาฟานหาเศษอาหารในกะละมังก็เลยเป็นภาพออกมาเหมือนว่าน้องล้างจาน
อืมแต่จริงๆมาควานหาอาหาร
ใช่ค่ะหาพวกเศษอาหารพี่
อืมแล้วแบบนี้คือน้องมาประจำไหมคะ
ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่พี่เพิ่งมาได้2-3 อาทิตย์เนี้ยจ้ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีตัวประจำอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าพอตัวใหม่มาตัวประจำก็จะหายไป
แล้ว อืมแสดงว่าคือแบบนี้คือเรารู้ใช่ไหมคะว่าแบบคือแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอย่างงี้ใช่เปล่า
ใช่ใช่ค่ะแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
อืมแล้วอย่างแบบนี้ตัวหมีที่เราเห็นในคลิปอะค่ะคือน้องน่าจะแบบตัวสักอายุได้สักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตัวสักอายุได้สักเท่าไหร่ หมีเหรอพี่
คือพอจะทราบไหม ใช่
9 ปีได้พี่
ก็ถือว่าสำหรับส
แก่ในของเขาอะน่าจะแก่แล้วพี่ รุ่นเนี้ยจ้ะใช่ค่ะ
อืม อืม โอเค แล้วอย่างพื้นที่ตรงนั้นน่ะค่ะคุณออนคือมีแบบนักท่องเที่ยวมาพักกางแคมป์อะไรอย่างงี้มีไหมคะ
ค่ะ มีค่ะเพราะว่าเขานั้นทุ่งมันเป็นที่พักกางแคมป์พี่
อืม
ใช่ค่ะส่วนมากก็จะมากางแคมป์มาดูหมีโดยเฉพาะก็มีพี่ <chuckles>
อ๋อ
อยากมาเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นมันไม่เหมือนสวนสัตว์มันเป็นหมีแบบหมีป่าหมีธรรมชาติ
ค่ะ
มารอลุ้นดูพี่ไม่มันไม่เหมือนที่เราไปดูในสวนสัตว์ในสวนสัตว์เราไปแล้วก็คือไปดูได้เลยแต่ว่าที่เนี้ยต้องลุ้นอย่างเดียวเลยว่าวันนี้น้องจะออกมาไหมวันนี้เราจะเจอน้องไหมวันนี้น้องจะทำพฤติกรรมอะไรที่มันว้าว
เออ เออ
ใช่ค่ะ
คืออย่างที่เห็นในคลิปก็คือเหมือนฟีลเหมือนมาขออาหารใช่ไหมแต่ว่ามี่พฤติกรรมอื่นๆไหมที่น้องทำแล้วมันแบบเออ
ใช ค่ะ
อึ้งน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยืนถูหลังเขาที่ต้นไม้ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วพอเราถ่ายคลิปวิดีโอเหมือนเขาเต้นอะพี่
อ้าวเหรอ
ใช่ วางของนอกเต็นท์ไม่ได้ วางของในเต็นท์ไม่ได้ต้องเก็บที่รถเท่านั้นแม้แต่ในรถพี่เขาน้องก็รู้ว่าน้องซนมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่เขาก็จะรื้อคือวันไหนที่แบบว่าปิ้งย่างเยอะๆแบบเนี้ยค่ะหรือว่าพวกกลิ่นชาบูอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
น้องเดิน ทั้งคืนเลยพี่
อืม
เดินเหมือนเจ้าหน้าที่เลยจ้ะ
<chuckles>
ตรวจเต็นท์ เต็นท์ไหนมีของกินบ้างนะน้องก็จะไปหยิบของเขามา
อืม
เต็นท์ละถุงสองถุงพี่
อืมและ
ใช่ค่ะก็จะถ้าถามว่าถ้าน้องมา น้องก็จะมาหลังครัวแต่มันจะอยู่โซนของข้างล่างข้างล่างอะพี่มันจะเป็นเหมือนหุบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีท่ออาหารอยู่ตรงนั้น
อืม
เพราะว่าเราห้ามให้อาหารสัตว์อยู่แล้วแต่ว่าพวกเศษอาหารอะเราเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราเป็นครัวของอุทยานเราต้องทำอาหารให้แขก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วพอเราทิ้งเศษอาหารลงไปอะน้องก็จะไปรออยู่ปลายท่อข้างล่าง
อืม
ถ้าน้องมาก็แขกก็จะยืนดูอยู่ด้านบนค่ะก็เลยไม่เป็นอันตรายต่อแขกแต่ถ้าเจอตามแบบว่าที่อื่นอะพี่
ค่ะ
ก็ดูไกลๆได้ก็จะบอกนักท่องเที่ยวว่าอย่าเข้าไปใกล้ค่ะเพราะว่ายังไงเขาก็คือสัตว์ป่ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงพี่
อืม อืม
ยังไงเขาก็ต้องมีความดุร้ายในตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็บอกนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดค่ะพี่
อืมแล้วอย่างที่คุณออนเจอวันนั้นน่ะคือรู้สึกว่าน้องมาใกล้มากๆเลยอะคือถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวเจอแบบนั้นน่ะวิธีปฏิบัติตัวต้องทำยังไงอะคะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ นิ่งค่ะพี่แล้วค่อยถอยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ